เคยรู้สึกกันไหมครับว่าเวลาที่เราอยากจะเริ่มทำอะไรเล็กๆ ของตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟหอมๆ ร้านหนังสือดีๆ หรือว่าร้านค้าออนไลน์ มันจะมีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวตลอดเลยว่า เดี๋ยวนะ ของในสต็อกเราตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่กันแน่ หรือตอนที่ขายของได้ เอ๊ะ ต้นทุนจริง ๆ ของของชิ้นนี้มันกี่บาทกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ซึ่งเป็นหัวใจของการทำธุรกิจเลย เราจะมาเจาะลึก 2 วิธีการหลักที่ใช้ติดตามสินค้าคงคลัง ก็คือวิธีที่เรียกว่า perpetual หรือแบบต่อเนื่อง กับอีกวิธีที่เรียกว่า periodic หรือแบบสิ้นงวด เราจะมาดูกันว่ามันทำงานต่างกันยังไง มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง แล้วทำไมธุรกิจถึงเลือกใช้วิธีหนึ่งแทนที่จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง งั้นเรามาเริ่มกันแบบง่ายที่สุดก่อนเลยดีกว่าครับ ถ้าจะให้อธิบายความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดของ 2 วิธีนี้มันคืออะไรครับ ผมนึกถึงการจัดการตู้กับข้าวที่บ้านเลยนะ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ใช่เลยค่ะ และมันจะช่วยให้ลองเข้าใจไปได้ตลอดเลย ลองนึกภาพตามนะคะ วิธี perpetual หรือแบบต่อเนื่องเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เรามีสมุดจดเล่มเล็ก ๆ แปะไว้หน้าตู้กับข้าวเลย ทุกครั้งที่เราหยิบของออกไปใช้ เราก็จดทันที พอเราซื้อของเข้ามาเติมเราก็จดบันทึกเพิ่มเข้าไปใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแค่เราเหลือบมองสมุด เราก็จะรู้จำนวนของที่เหลืออยู่เป๊ะๆแบบ real time เลยค่ะ
อ๋อ คือมันอัปเดตตลอดเวลาเหมือน scoreboard เลย
ถูกต้องค่ะ ในทางกลับกันนะคะ วิธี periodic หรือแบบสิ้นงวด จะเหมือนกับการที่เราไม่มีสมุดจดอะไรเลย ระหว่างสัปดาห์เราก็หยิบของเข้าๆออกๆตามปกติ ไม่ได้บันทึกอะไรทั้งนั้น แต่พอถึงสิ้นสัปดาห์เราถึงจะมาเปิดตู้แล้วก็นับของทั้งหมดที่มีอยู่จริง ๆ เพื่อดูว่าเหลืออะไรเท่าไหร่
อ๋อ คือระหว่างทางจะไม่รู้ยอดที่แท้จริงเลย
ใช่ค่ะ จะรู้แค่คร่าวๆในหัว แต่จะยังไม่รู้ยอดเป๊ะๆจนกว่าจะถึงวันนับของ
โอเค ภาพตู้กับข้าวชัดเจนมากครับ แต่พอเปลี่ยนจากของในตู้กับข้าวมาเป็นเรื่องเงินเงินทองทองในทางบัญชีจริง ๆ มันทำงานต่างกันยังไงครับ
ทางบัญชีมันก็เดินตามตรรกะเดียวกันเป๊ะๆเลยค่ะสำหรับวิธี perpetual ทุกครั้งที่มีการซื้อสินค้าเข้ามา หรือขายออกไป บัญชีที่ชื่อว่าสินค้าคงเหลือ ซึ่งก็คือสมุดจดของเราเนี่ยจะถูกอัปเดตทันทีทำให้มูลค่าสินทรัพย์ในสต็อกของเราในบัญชี มันตรงกับความเป็นจริงอยู่เสมอ
เดี๋ยวนะครับ งั้นแปลว่าถ้าเป็นวิธี periodic ตัวเลขในบัญชีสินค้าคงเหลือของผม มันก็จะไม่ใช่ยอดล่าสุดนะสิครับ ฟังดูน่ากังวลนิด ๆ นะ
ใช่เลยค่ะ และนั่นคือจุดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในวิธี periodic ตัวเลขในบัญชีสินค้าคงเหลือที่เราเห็น มันจะเป็นยอดของเก่าตั้งแต่วันนับของครั้งที่แล้ว มันจะค้างอยู่อย่างนั้นไปตลอดทั้งงวดเลยค่ะ ส่วนของเราที่ซื้อเข้ามาใหม่ระหว่างงวด เขาจะไม่ได้เอาไปรวมในบัญชีนี้ทันที แต่จะไปพักไว้ในบัญชีอื่นก่อน เหมือนการเก็บใบเสร็จไว้ในแฟ้มที่ชื่อว่าของที่ซื้อ รอไว้เคลียร์ที่เดียวตอนสิ้นเดือนค่ะ
โอ้โห พอจาครับ คือระบบหนึ่งเหมือนเราดูไลฟ์สดสต็อกสินค้าของเราตลอดเวลา แต่อีกระบบคือการดูภาพย้อนหลัง แล้วรอจนสิ้นเดือนถึงจะได้ภาพใหม่มาอัปเดต งั้นเราลองมาดูในสถานการณ์จริงกันดีกว่า สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งชื่อคุณแก้วกำลังจะเปิดร้านหนังสือ เธอเพิ่งสั่งหนังสือนิยายล็อตแรกเข้ามาเต็มร้านเลย ทั้งสองระบบนี้จะบันทึกเรื่องนี้ต่างกันยังไงครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ เมื่อหนังสือล็อตแรกมาถึงร้านนะคะ ถ้าคุณแก้วใช้ระบบ Perpetual นักบัญชีจะบันทึกทันทีเลยว่า มูลค่าของสินค้าคงเหลือในร้านเพิ่มขึ้นตามราคาหนังสือที่ซื้อมา พูดง่ายๆ คือ สมุดจดของเธอจะอัปเดตยอดหนังสือทันที
ครับ
แต่ถ้าเธอใช้ระบบ Periodic นักบัญชีจะยังไม่ไปแตะต้องยอดสินค้าคงเหลือเลย เขาแค่เอาใบเสร็จค่าหนังสือไปใส่ไว้ในแฟ้มที่ชื่อว่าซื้อสินค้าแค่นั้นเองค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีค่าขนส่งหนังสือมาด้วยล่ะครับ อันนี้จะบันทึกยังไง
จุดนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ ถ้าเป็นระบบ Perpetual นะคะ เขาจะมองว่าค่าขนส่งเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนหนังสือโดยตรง เพราะถ้าไม่จ่ายค่าส่งหนังสือก็มาไม่ถึงร้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเขาจะเอามูลค่าค่าขนส่งไปบวกเพิ่มเข้าไปในยอดสินค้าคงเหลือเลย แต่ถ้าเป็นระบบ Periodic ก็เหมือนเดิมค่ะ เขาจะเอาใบเสร็จค่าขนส่งไปใส่แฟ้มแยกอีกแฟ้มหนึ่งชื่อแฟ้มค่าขนส่งเข้า
ผมเริ่มเห็นภาพละ คือ Perpetual จะพยายามรวมทุกอย่างให้เป็นต้นทุนของสินค้าชิ้นนั้นๆ โดยตรงและทันที แต่อีกระบบจะแยกทุกอย่างเป็นหมวดหมู่ไว้ก่อน แล้วถ้าคุณแก้วเจอหนังสือบางเล่มชำรุด แล้วต้องส่งคืนสำนักพิมพ์ล่ะครับ
ตรรกะเดียวกันเลยค่ะ ระบบ Perpetual จะลดยอดออกจากสินค้าคงเหลือโดยตรง เพราะหนังสือมันออกจากร้านไปแล้ว แต่ระบบ Periodic ก็จะสร้างเอกสารอีกใบหนึ่งใส่แฟ้มที่ชื่อสินค้าส่งคืน เพื่อบันทึกว่ามีการส่งของคืนนะ
ถ้าให้ผมลองสรุปตามความเข้าใจของผมเองนะ คือระบบหนึ่งมันเหมือนสมุดบัญชีธนาคารของสต็อกสินค้าเลย
ใช่ค่ะ
มีเงินเข้าเงินออกยอดคงเหลือก็เปลี่ยนทันที
เป๊ะเลยค่ะ
แต่อีกระบบมันเหมือนกับการที่เราเก็บสลิปทุกอย่างไว้ในกล่องรองเท้า ทั้งสลิปเงินเข้าสลิปเงินออก แล้วค่อยเอามารวมยอดตอนสิ้นเดือน เพื่อดูว่าจริง ๆ แล้วเหลือเงินเท่าไหร่
ของมันเลยจริง ๆ ปรัชญาในการบันทึกข้อมูลมันต่างกันโดยสิ้นเชิง
โอเคครับ ผมเข้าใจฝั่งของเข้า และแต่หัวใจของธุรกิจคือการขายของออกไป แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อการรู้กำไรของเรายังไงครับ สมมติคุณแก้วขายหนังสือนิยายไปได้เล่มหนึ่ง เธอจะรู้ได้ยังไงว่าจากปกราคา 300 บาทเนี่ย เธอได้กำไรจริง ๆ เท่าไหร่
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ถ้าคุณแก้วใช้ระบบ Perpetual ทันทีที่พนักงานสแกนบาร์โค้ดที่เคาน์เตอร์ ระบบไม่เพียงแต่บันทึกยอดขาย 300 บาทนะคะ แต่มันจะทำอีกอย่างหนึ่งทันที คือมันจะดึงข้อมูลต้นทุนของหนังสือเล่มนั้น สมมุติว่า 180 บาท ออกจากบัญชีสินค้าคงเหลือแล้วย้ายไปบันทึกในบัญชีต้นทุนขายทันที ผลลัพธ์ก็คือ คุณแก้วสามารถเห็นได้เลยณวินาทีนั้น ว่าการขายครั้งนี้เธอได้กำไรขั้นต้น 120 บาท
โอ้โห คือรู้กำไรกันแบบรายวินาทีต่อการขายหนึ่งครั้งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันให้ข้อมูลที่ละเอียดและทรงพลังมาก แต่ถ้าคุณแก้วใช้ระบบ Periodic ก่อนที่เธอขายหนังสือเล่มนั้นไป สิ่งที่เธอรู้มีเพียงอย่างเดียวคือ ฉันได้เงินมา 300 บาท เธอจะไม่รู้เลยว่าต้นทุนของหนังสือเล่มที่เพิ่งออกไปคือเท่าไหร่
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ แล้วเธอจะรู้ได้ยังไงว่าเดือนนี้ร้านมีกำไรหรือขาดทุน
เธอต้องรอจนถึงวันสิ้นเดือนเท่านั้นค่ะ แล้วก็เริ่มกระบวนการนับของ เธอและพนักงานต้องเดินนับหนังสือทุกเล่มบนชั้นและในสต็อกหลังร้าน เมื่อได้ยอดสุดท้ายแล้ว ถึงจะเอามาเข้าสูตรคำนวณที่เราอาจจะเคยได้ยินกัน คือต้นทุนขายเท่ากับสินค้าคงเหลือต้นงวด บวกของที่ซื้อเข้าระหว่างเดือน ลบด้วยสินค้าคงเหลือปลายงวดที่เพิ่งนับเสร็จไปเมื่อกี้นี่ค่ะ
แปลว่า 29 วันใน 1 เดือนนี่ คุณแก้วกำลังบินโดยไม่ดูจอเรดาร์เลยเหรอครับ ถ้าอาจจะคิดว่าหนังสือเล่มนี้ขายดีมาก แต่จริง ๆ แล้วอาจจะขายไปแบบขาดทุนทุกเล่มโดยไม่รู้ตัวเลยจนกว่าจะสิ้นเดือน
มันคือความเสี่ยงที่มาพร้อมกับความเรียบง่ายของระบบนั้นเลยค่ะ คือเรากำลังมองภาพรวมตอนจบ ไม่ใช่การมอนิเตอร์แบบช็อตต่อช็อต
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วมันเหมือนกับว่า Perpetual ดีกว่าเห็นๆเลยนะครับ แล้วทำไมถึงยังมีคนเลือกใช้ Periodic อยู่อีกล่ะครับทำไมคุณแก้วถึงอาจจะยังลังเลที่จะเลือกระบบนี้
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ เพราะทุกอย่างมีสองด้านเสมอ เหตุผลหลักเลยก็คือเรื่องของความซับซ้อนและต้นทุนในการทำงานจริง ลองนึกถึงสมัยก่อนที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีระบบ POS นะคะ การจะทำระบบ Perpetual ได้หมายความว่า ทุกครั้งที่มีการขาย พนักงานต้องจดบันทึก ไม่ใช่แค่ราคาขาย แต่ต้องไปเปิดสมุดเพื่อหาต้นทุนของสินค้าชิ้นนั้น แล้วบันทึกอีกรายการหนึ่ง มันเป็นงานที่เยอะและเสี่ยงต่อความผิดพลาดมากค่ะ
ครับ
ดิฉันเคยมีลูกค้ารายหนึ่งเป็นร้านขายผ้าเล็กๆ ในตลาด เขาใช้ระบบ Periodic มาตลอดเพราะมันง่ายมากสำหรับเขา แค่เก็บใบเสร็จตอนซื้อผ้ามาแล้วสิ้นเดือนก็มาวัดผ้าที่เหลือในม้วนดู เขาคิดว่ากิจการไปได้ดีมาก แต่พอถึงช่วงหนึ่งที่เขาตัดสินใจจะขยายร้านและลองเอาระบบคอมพิวเตอร์มาใช้ เขาถึงได้ค้นพบความจริงที่น่าตกใจว่า ผ้าบางลายที่เขาคิดว่าขายดี จริง ๆ แล้วมีการหดตัวหรือถูกตัดเศษทิ้งไปเยอะมากระหว่างการขายทำให้ต้นทุนที่แท้จริงสูงกว่าที่เขาคิดกำไรที่เคยจินตนาการไว้มันหายไปเกือบหมดเลยค่ะ
โห
การที่เขาไม่มีข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดมาเป็นปี ๆ เลย
เป็นเรื่องที่ชวนขนลุกเหมือนกันนะครับ แปลว่าข้อดีของ Periodic คือมันง่ายในการทำงานรายวัน แต่ข้อเสียคือเราอาจจะพลาดข้อมูลสำคัญที่ส่งผลต่อการอยู่รอดของธุรกิจไปเลย
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นถ้าจะสรุปให้เห็นภาพชัดๆ นะคะ ระบบ Periodic จะเหมาะกับธุรกิจขนาดเล็กมาก ๆ ที่เจ้าของคุมเองทุกอย่าง มีสินค้าไม่กี่ชนิด ไม่ซับซ้อน เช่น ร้านขายของชำเล็ก ๆ ที่เจ้าของพอจะจำได้คร่าว ๆ ว่าอะไรใกล้หมด และการนับของสิ้นเดือนก็ไม่ได้เป็นภาระหนักหนาอะไร
ครับ
ส่วนระบบ Perpetual จะเหมาะกับธุรกิจที่ต้องการข้อมูลที่แม่นยำเพื่อการตัดสินใจ เช่นร้านที่ขายของมูลค่าสูงอย่างร้านจิวเวลรี่ ที่การหายไปของสินค้าชิ้นเดียวส่งผลกระทบใหญ่หลวง หรือธุรกิจที่มีการหมุนเวียนของสินค้าเร็วและซับซ้อนอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตที่ต้องการรู้ทันทีว่าสินค้าไหนต้องรีบเติม
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำบัญชีแล้ว แต่มันคือเรื่องของกลยุทธ์ในการทำธุรกิจเลย ระบบหนึ่งให้ความคล่องตัวและการควบคุมที่แม่นยำ แต่อีกระบบให้ความเรียบง่าย แต่ก็ต้องยอมรับความไม่แน่นอนที่มากขึ้น
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ธุรกิจที่ใช้ Perpetual ไม่ใช่แค่รู้ว่ามีของเหลือเท่าไหร่ แต่เขาสามารถเห็นได้เลยว่า กาแฟตัวไหนขายดีที่สุดในช่วง 10 โมงเช้า หรือเห็นว่าขนมเค้กตัวไหนขายไม่ออกเลยในบ่ายวันอังคาร ข้อมูลนี้ทำให้เขาสามารถจัดโปรโมชั่นลดราคาเค้กเฉพาะช่วงบ่ายวันอังคารได้ หรือจัดเซตกาแฟคู่กับขนมที่ขายไม่ดีเพื่อระบายสต็อกได้ทันที
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นระบบ Periodic กว่าจะรู้ว่าเค้กตัวนี้ขายไม่ออกก็อาจจะสิ้นเดือนไปแล้ว ซึ่งมันก็เสียโอกาสไปแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกทีนะครับ การเลือกระหว่าง 2 ระบบนี้ มันคือการเลือกระหว่างการมีภาพวิดีโอไลฟ์สดของสต็อกสินค้า ที่ให้ข้อมูลเรียลไทม์เห็นทุกการเคลื่อนไหว แต่ก็ต้องลงทุนกับระบบและกระบวนการที่ซับซ้อนขึ้น กับการเลือกที่จะมีแค่ภาพถ่ายของสต็อกสินค้า ที่จะถ่ายแค่เดือนละครั้ง มันเรียบง่ายในการทำงานรายวัน แต่เราก็จะเห็นภาพรวมแค่ช็อตนั้นช็อตเดียว
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยค่ะ มันคือการเลือกว่าเราต้องการเครื่องมือแบบไหน เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจของเรา ไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดสำหรับทุกคน มีแต่คำตอบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับขนาด ประเภทสินค้า และที่สำคัญที่สุดคือ ความต้องการข้อมูลของผู้บริหารในแต่ละธุรกิจค่ะ
ชัดเจนมากครับ แต่การคุยกันวันนี้มันก็ทำให้ผมอดคิดต่อไปไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า ในยุคสมัยนี้ที่เทคโนโลยีมันก้าวไปไกลมากแล้ว ระบบ POS หรือโปรแกรมจัดการร้านค้าดีๆ ก็มีราคาถูกลงและใช้งานง่ายขึ้นทุกวัน การสแกนบาร์โค้ดครั้งเดียวมันก็ตัดสต็อกแบบ Perpetual ให้เราโดยอัตโนมัติเลย มันทำให้สงสัยว่า แล้ววิธีการบันทึกบัญชีแบบสิ้นงวดที่ต้องใช้คนมาเดินนับของ จะค่อยๆ หายไปในที่สุดหรือเปล่าครับ หรือว่าความเรียบง่ายแบบอนาล็อกของมัน จะยังคงมีที่ยืนสำหรับธุรกิจบางประเภทอยู่เสมอ เทคโนโลยีจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการทำบัญชีสำหรับธุรกิจเล็ก ๆ ไปได้อย่างไรในอนาคต ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไปครับ